สบายดีไอะไรพ่อกับหมือนดำชนันแน่อย่าพี่นอะเซดคลิปหลบนี้เอ็ดคลิปกินเขา่มามาไหมแบๆน,น้ามือนดำชนันแน่อย่นไองนี่ได้มีอะไรคนไทยนิโหมดบีบสบาย่ายคลิปันละ <c oughs> เอา้ามกปลาห้อโอ้โหแท้ๆเนาะ món nhá, ôi, xin đi sao, nói vậy, tôi thấy, này, này cái tiếng nghe, nghe như vậy, thấy nè, mực pa, mực pa đấy, và đúp, pinh เราจะจอดหรือเปล่ามะมาจอดเด้อบ้านอยากกองเขาโย่มาไ,ได้อยอกองได้ให้ใครอยู่มาเด็กอย่างนี้คือเขาแถวนี้ออนม้นอนห้อนมีหรอกมีเน็ตกินกับนี่ประคองเราได้หน่แหงหิวเขา่า bữa chốt ao, Ui. nhà mặt vậy không buộc ok nữa <coughs> อลานนันี้อก็มเนี่ยปลารถปลารสกมีมันดี็วเนี่ยเยอะเลยนะขีบมนอ่อแบบนี้น,น,นชีวิตมือดำอยู่เนาะ <c oughs> มันนอกอยุ มีก้มชุกเนี่ยก้มชุกจริงจีดอ่ะไม่มีกดดันนี่สบายปเป็นนำ้ำอาปเป็นนำ้ำมึงหมาอายุเพู่เดียวมามีไปวาไปดา แล้วใตเมียงเคือมูอแล้วเราชิดาแล้วมนเลยพร้อมแล้วพร้อมเฮดาแล้วที่อเอาไปก่อนในปีนี้คันมิบว่าจะฟังเล่าวามไส่เอาไว้เพราะจะมี มันด้มาเนอให้ทันกินเขาฮันยูบาน้องบรกาศให้เกิปนะน่าให้เขาดูกันาะว่าช่องของบทัท่นดายบาท่านดังจ่องน้ผ่านเท่าดังนะบ่ววาด,าาดานนาเต้ดังดนกะ้อง้ผ่านเท่าแดงเงินหนึ่งหนกากาเฮ็ดยูมีเฮ็ดไปบัะท่านแดงเนาะฮัอยากาศปันไร ตาจองมัดดำผ่านท่าบังบ้านกป็นท้ายแล้วไงตจ๊ดเลย,เลยจนคนทางบ้านก็ว่าเป็นบ้านเนาะ ลองอนักมาจอกกีนน้นไปเลยาย จำหน้ามันซื่อๆเนี่ยผมแสบบ่อยว่ะผมผม <S <s ันเมื s> <S ่อยเยอะเห็นเนาะเดี to ๋ยวเอาฮ้อมแรกอีก ปับเทียงหน่อยนึงปัแบแดงหน่อยนึงแต่เขาเนี่ยคือสิบกลุ่มดอกม,มือมืออ๋ออืมอืมขบปากเจ้าของมาเลย อยู่น้ำกันแท้ๆยังคบกันรถ เอ็ดเวียวกแบบแบอลได้คุ้มนะปีนอยู่ปีไกรว่าสมี้ลูกไปนะบางทีกลุยจะขึ้นนี่พ่นเต็มรถหละปันนี่ปันเจ้าไปคล้ายเหรอนี่ได้มาล,ล็ดละ้าบินีเต้ปันนี่ยังกินเข่าอยู่

ตอนเที่ยงอยากกินเขาก็ขับขึ้นขงออย่างเี้กินหัวออกมานดิอืมหงออืมใหญ่ไหม รับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่าน้นองเห็น้วอย่าลืมให้กําลังใมือดําซะเด้อ่น้อขอขอบใจหายๆ